สวัสดีครับ ผมดอนนะครับ จากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า อันนี้เนี่ยเป็นรวมรถขนาดเล็ก รถ eco car นะครับ แล้วก็รถที่สามารถเข้าเมืองได้ออกต่างจังหวัดได้ รถประหยัดน้ำมัน แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยผ่อนเริ่มต้น สองพัน กว่าบาท แล้วบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับดาวเป็นหมื่นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ดาวเนี่ยไม่จำเป็น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ หก คันนี่มาใหม่กิ๊บกิ๊บแต่คันโปรดของผมก็คือคันนี้ สีส้มอิฐ โตโยต้ายาริสนะครับ ซึ่งราคาแค่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เรามาดูคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ จัดได้เต็มนะฮะ แล้วก็อันนี้คือสีเดิมๆของเขา ทำไมผมถึงชอบสีแปลกๆ อย่างนี้พันกับมุกรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ใช้ไง แล้วรถผู้ใหญ่ใช้เนี่ยบางครั้งใช้น้อย ใช้รักษา ผมไม่ได้บอกว่าเด็กวัยรุ่นใช้ไม่รักษา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปแต่งกันมาเยอะเกินนะครับ แต่คันนี้เนี่ยรถผู้ใหญ่ใช้นะ คือเดิมๆเลย ส่วนใครเอาไปแล้วจะไปแต่ง อันนั้นเรื่องของทางพวกเราได้เลย แต่คันนี้เนี่ยผมได้เดิมมานะ มาดูกัน ล้อ ล้อแม็กนะฮะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ ช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะฮะ มาดูคอนโซลหน้ากันเด็กๆ คอนโซลหน้าริ้วรอยไม่มีเลยนะ ไม่มีคราบกาวที่ไว้ติดของเล่น ติดตั้งพระพุทธรูปไม่มีเลย แล้วก็ใครที่บอกว่าตัวเองเนี่ยประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือนสตาร์ทเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าถ้าบริษัทกำหนดว่าผ่านโปรภายในสองเดือนเนี่ย ก็สามารถมาซื้อได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่ออายุงานหกเดือนเจ็ดเดือนหรือปีหนึ่งนะทุกคน สมมุติบริษัทกำหนดว่าอ่าสองเดือนผ่าน ไฟแนนซ์ก็รับเลยนะ โอเคมาดูรอยอาร์คกันทุกคน อันนี้คือ lesson one อันนี้คือรอยอาร์คสวยมาก คมกริบไปเลยนะ เห็นปะพลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลย คานหน้าสวย สวย สวย คมกริบ คมกริบ นี่ครับ นี่ เห็นปะเอากู inspection มา เอา teacher มา มาตรวจสอบรถได้เลย แต่สุดท้ายนี่มันรถผมนะเว้ย ขอผมรับประกันเองมันจะหนักกระบาลใครหรือเปล่านะ ขอผมรับประกันเอง แต่ถ้าคุณไม่เชื่อไม่เป็นไร เอามาตรวจสอบได้เลย แล้วก็สนใจโทรหาพี่พันธ์ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ต่อไปมาคันนี้ คันนี้เนี่ยผ่อนประมาณ สามพัน กับหลักสิบนะครับ นี่คือนิสสันมาร์ชนะฮะ หนึ่งจุดสอง พร้อมล้อแม็กหนึ่งชุดไปเลยนะ แล้วเป็นล้อแม็กที่ออฟเซ็ตเรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเนี่ยแทบไม่ต้องดูเพราะว่าใส่กิ้งอยู่แล้วเต็นท์ผม ช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลย คันนี้สีดำ ดำเงามาก ข้างในเกียร์ออโต้บวกเบาะ บวกคอนโซลหน้า ซึ่งไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อย่างที่บอก สามพันสิบสาม บาท เจ็ดสิบสอง งวด เงินเดือน หมื่นสองพัน หรือหารายได้รวม หมื่นสองพัน เนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้ว เอาสามีภรรยาเนี่ยเงินเดือนคนละไม่ถึงหมื่นมารวมกันก็ซื้อได้ หรือคุณจะซื้อคนเดียวเนี่ยแทบจะเป็นไปได้แล้วที่หลายๆคนเนี่ยขอแค่ มีเครดิตที่กลางๆอยู่ดี เป็นเจ้าของรถได้หลายคันเลยนะฮะ ปี สองพันสิบ ใหม่กิฟเลยนะครับ แล้วก็ดูด้านหลัง ไฟท้ายโลโก้ต่างๆ พวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มาเดิมๆจากเจ้าของ
Wow.
ไม่ได้ทำใหม่เลยรถตอนนี้แทบจะล้างล้างจอดอย่างเดียวล้างขายเลยนะ แทบไม่ได้แบบว่าไปแต่งไปอะไรมากเลย ล้างขายอย่างเดียวเลย แล้วอย่างที่ผมชอบคือรถ รถส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมไปหาซื้อเนี่ยจะไม่ค่อยมีตรงนี้ ผมชอบมากแล้วชอบให้เขาห้อยไว้อย่างเงี้ยมันมันดูว่าแบบว่าเป็นรถที่สมบูรณ์แบบนะ เรามาดูรอยอาร์คกันรอยอาร์คก็อยู่ครบนะครับ เนี่ยรอยอาร์คเนี่ยอยู่ครบหมดเลย ไม่มีชนท้ายไม่มีชนหนัก ตรงนี้ก็เหมือนกันรอยอาร์คอยู่ครบน็อตไม่มีขยับ แล้วก็ป้ายราคาเนี่ย แสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท ป้ายนี้แม่งประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว เออคุณพอสเนี่ยลูกของพี่พันธ์เคยพยายามจะเปลี่ยนโปรเจกต์ให้ป้ายดีกว่าเดิม แต่ว่าแกไม่ต้องการ แกต้องการให้การเขียนราคาแบบนี้เป็น signature ของเต็นท์เรานะ ซึ่งผมก็จะสานต่อเจตนารมณ์ของแกไป แสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท ปี สองพันสิบ March หนึ่งจุดสอง อี แอล Auto นะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากแผ่นเพจได้เลย แผ่นเพจรอยอาร์คทุกอย่าง อยู่ครบหมด อยู่ให้ชัดเจน ไม่มีแบบว่า เฮ้ยทำไมลางจัง ที่เต็นท์ดีพรรณรัตน์ไม่มีลางนะ ดูชัดเจนได้เลย ดูเป็น case study ของคุณได้เลย ห้องเครื่องเล็กมาก ไม่ได้ลงน้ำยาเงาๆเลย มันดำเมี่ยมอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นี่ คานหน้านะครับ คมกริบเลยนะ แล้วก็ด้านนี้เหมือนกัน แล้วก็รถทั้งหกคันเนี่ย รับประกัน ไม่มีชนหนักสภาพดีทุกคันนะครับ อยากให้พวกคุณได้มา แต่ถ้าใครไม่สะดวกเนี่ย เราสามารถจัดส่งได้ถึงบ้านโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย ผมไม่รู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายต่อกิโลเท่าไหร่นะ แต่ที่นี่เราไม่คิดนะครับสวิฟแสนเก้าเจ็ดนี้ทุกคนดูกันบ่อยแล้วนะ อันนี้เนี่ยผ่อนสามพันเก้าได้ถึงเจ็ดสิบสองงวดนะครับ ปีสิบห้านะ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าดูดีอยู่แล้วดูกันบ่อยแล้วนะครับ ก็จะให้ดูอีกนิดนึงตามมานี้เลย นี่ก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครได้ตามทาง YouTube ทางเต็นท์เราเนี่ยจะรู้ว่าคันนี้สองแสนกว่านะพัน แต่ว่าเหลือแค่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้น แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องเครดิต แต่ผมก็ไม่อยากให้ย่อท้อ อยากให้ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนว่ากูติดจริงไหม หรือว่าหลุดหรือยังนะครับ รอยอาร์คสวยกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ พับเบาะหลังเก็บของได้ สามารถใส่ของไปขายตลาดนัดได้ แล้วก็รถสไตล์พวกนี้ก็คือเข้าเมืองสบาย ถอยจอดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะ ใครที่เพิ่งเพิ่งฝึกขับรถเนี่ย ถอยสบายนะ ไม่ต้องกลัวเบียดกลัวเฉี่ยวหรือบางครั้งเนี่ยเอาไว้เป็นรถทดลองขับรถฝึกขับไปก่อน เพราะว่าราคาไม่สูง บางคนผมก็เข้าใจเป็นผมก็เสียดายเวลาเบียด แต่ว่าก็ดีกว่าไปถอยรถแพงๆแล้วเบียดแล้วกัน มันจะรู้สึกแย่มากกว่านะครับ ต่อไปก็ไปดูคันนี้กันต่อ แอดทาร์ยอดนิยมของหลายๆคนเลยนะครับ แอดทาร์ตัวนี้สี่ประตูพร้อมล้อแม็กหนึ่งชุด เป็นล้อสีทอง สีทองไม่ไหม้หน่อยนะ สภาพเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะฮะ เหมือนเดิมคอนโซลหน้าอะไรต่างๆ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหักเลยผ่อน สามพันสามร้อย ได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวด จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือน สี่ คันที่เหมือน สาม คันแรกที่ผมให้ดูนะ ราคาแค่ แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น สีขาว สี่ ประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ เราอาจจะไม่ชอบแต่ว่ามันเหมาะกับยุคแบบนี้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยด้านการเงินทางครัวเรือนเนี่ยก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยดีนะครับ ทางธุรกิจของเราก็ไม่ใช่ว่าดีเหมือนกันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน แต่ก็เราพยายามสู้ไปอยู่นะครับ แล้วก็รถพวกนี้จะเป็นรถที่เหมาะกับพวกเรามากๆ เพราะว่าหลายๆคนก็ต้องผ่อนต้องใช้รถก็เงินผ่อนได้ไม่มาก ทางผมก็ซื้อรถแพงๆมาก็จะอาจจะขายไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่วินวินทั้งคู่นะมาดูหน้าตากันดีกว่าสำหรับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ดูดิโครเมียมยังเงาวิ้งเลย ไฟสปอตไลท์อันนี้เดิมๆจากเจ้าของเดิมจากศูนย์เลยนะ ไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับ ให้มันดีขึ้นรักษารถมาก มาดูนิสสันอมิล่ากันต่อ อันนี้เนี่ยผ่อนประมาณ สามพันสี่ร้อย นะ แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น อันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง สีเนี่ยเป็นสีโปรดผม เป็นสีออกเทาดำหน่อยนะฮะ ปกติเราจะมีแต่สีขาวนะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยเยอะมาก ถ้าเป็นอมิล่าเนี่ย ถ้าเป็นสีดำสีเทาดำเนี่ย มันจะทำให้ไปเร็วมาก เรามาดูสภาพคันนี้กันดีกว่า สำหรับสภาพคันนี้เป็นเบาะผ้าที่สะอาดมาก ปีกไม่มีล้ม แล้วก็เบาะไม่มีขาด พวงมาลัยที่เราเห็นเนี่ย ไม่มีตำหนิเลยนะ แล้วคอนโซลหน้าก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีตำหนิเลย ราคาคันนี้ไม่แรงเลยนะ แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ปี สิบสาม รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ นับไฟแนนซ์ แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เครื่อง หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราชอบรูปลักษณ์แบบไหนกันแล้วนะครับ บางคนอยากจะบอกว่าขอเล็กหน่อย ขอมาร์ท บางคนบอกว่าไม่เอาอ่ะ อยากได้สไตล์ยาริสชอบหน้า หรือว่าชอบความเป็นแฮชแบ็กของเขา ก็แล้วแต่จะเลือกเลยนะ เรามาดูคันสุดท้ายกัน นิสสันมาร์ช คันนี้เนี่ยสีขาวไม่พอแม็กลงตัวอีกนะพัน แม็กลงตัวมากนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ใส่กิ้งเลย แล้วก็ได้เป็นหน้าใหม่นะฮะ เป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E ราคา แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เบาะไม่มีขาด ปีกไม่มีล้ม จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อน สามพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทนะฮะประมาณนี้ ครับแล้วก็ ข้างหลังก็เหมือนกัน ใส่ของได้กว้างนะรอยอาร์คอยู่ครบหมดทั้งซ้ายขวา อันนี้คือแผ่นเพจนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็รอยอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะ แล้วก็เครื่องไม่ได้ลงน้ำยามาคานหน้าไม่เคยเปลี่ยนมาสภาพสวย แล้วก็นี่ตรงนี้ สวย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 สำหรับใครที่สงสัยว่าเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ออาชีพอะไรซื้อได้ ซื้อได้ทุกอาชีพขอแค่มีเอกสารจริง ๆ มาให้ดู หรือว่าอยากได้เอกสารอยากได้บิลอะไรสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อของหรือร้านโชห่วย ก็พยายามเก็บบิลไว้ จะเป็นบิลแมคโครหรือบิลโลตัสอะไรก็แล้วแต่ เก็บไว้ให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นเอกสารที่สามารถทำให้เราซื้อขายได้ อาชีพอื่นๆ พนักงานบริษัทอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องกังวลว่าเงินเดือนเราจะน้อย หรือว่าข้าราชการก็ไม่ต้องกังวลว่าเงินเดือนสตาร์ทแค่หมื่นสองจะซื้อได้ไหม อันนั้นยิ่งสบายเลย เพราะเราเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทก็สบายนะครับ แล้วก็อาชีพอย่างอื่นอาจจะเป็นพวกฟรีแลนซ์ขายสัตว์ต่างๆนะขายสัตว์เลี้ยงก็อยากให้มีใบประกอบการหรือว่าช่วยมีเพจหน่อยนะจำไว้ว่าตอนนี้ใครมีเพจเนี่ยอย่าเพิ่งลบทิ้ง เพราะว่าก็เป็นของสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ วันนี้เนี่ยใครสนใจคันนี้ก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พรรณดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด k.อมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ มาลองขับได้เลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีที วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ